บ่ายวันหนึ่งที่วัด เจ้าเปียกเด็กชายวัยแปดขวบ เดินดุ้มดุ้มเข้ามาหาหลวงพ่อที่วัด หลวงพ่อครับ แม่ให้มาถามว่านี่ก็ออกพรรษามาหลายเดือนแล้ว เมื่อไหร่หลวงพ่อจะสึกครับ พระแสนชัยยิ้มบางๆตอบเสียงเรียบ ไปบอกโยมแม่นะว่า หลวงพ่อขอศึกษาพระธรรมต่ออีกสักระยะก่อน เจ้าเปียกก็พยักหน้างึกๆ แล้วก็วิ่งกลับบ้านไป เช้าวันต่อมาเจ้าเปียกก็โผล่มาอีก หลวงพ่อครับ แม่บอกว่ามีอาเซียเขามาถามซื้อที่นากับควายเรา หลวงพ่อจะให้ขายไหมครับ พระแสนชัยทำหน้าเฉยๆและตอบว่า ที่นากับควายก็เป็นของทางโลก ถ้าแม่จะขายก็ขายไปเถอะ หลวงพ่อไม่ขัดข้องหรอก เจ้าเปียกก็ยกมือไหว้แล้วก็กลับไปอีก ตกบ่ายวันเดียวกัน เจ้าเปียกก็วิ่งมาใหม่ หลวงพ่อครับ แม่ให้นิมนต์หลวงพ่อไปฉันเพลที่บ้านพรุ่งนี้ครับ พระแสนชัยส่ายหน้าและบอกว่า วันพรุ่งนี้หลวงพ่อติดนิมนต์ไปงานขึ้นบ้านใหม่ที่บ้านใต้ไม่ว่างหรอกลูก เจ้าเปียกได้ยินก็ก้มหน้าแล้วพึมพำเบาๆด้วยความเสียดาย โธ่น่าเสียดายจัง แม่กำชับไว้ว่าต้องนิมนต์หลวงพ่อให้ได้เลย ก็แม่จะทำบุญใหญ่เนื่องในโอกาสที่แม่แต่งงานใหม่กับอาเซียที่มาซื้อที่นาเรา พอพระแสนชัยได้ยินก็สะดุ้งหโย รีบตะโกนเสียงลั่น เดี๋ยวก่อนลูก ถ้างั้นรอแป๊บเดียว เจ้าอาวาสกำลังสรงน้ำอยู่ พอท่านเสร็จ เดี๋ยวหลวงพ่อจะให้ท่านสึกให้ทันที แล้วเรากลับบ้านพร้อมกัน เจ้าเปียกทำหน้างงๆ แต่ก็ดีใจยิ้มร่ากระโดดหยง <laughs> หลวงพ่อสึกแล้ว หลวงพ่อสึกแล้ว
<laughs> รับฟังเรื่องเล่าสนุกๆกันแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจทีมงานกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
หลังจากแสนชัยประสบอุบัติเหตุที่ข้อเท้าทำให้เดินเหินไม่สะดวก พอถึงวันหมอนัดตรวจอาการเสร็จเรียบร้อยนายนาก็เข้าไปรับยาแทนสามีนายนาหยิบใบสั่งยาขึ้นมาให้หมอดู แล้วบอกคุณหมออย่างเขินๆว่า คุณหมอคะ ยาที่ให้ไปลายมือคุณหมออ่านยากมากเลยค่ะ เขียนว่าหลังอาหารครั้งละหนึ่งเม็ดผัวดิฉันดันเห็นมอม้าเป็นยอยักษ์ค่ะ ดิฉันเลยโดนเต็มๆทุกครั้งหลังอาหารเลย คุณหมอถึงกับตาโต โอ้ย ต้องขอโทษจริงๆนะครับ งั้นคราวนี้ผมจะเขียนให้ใหม่ชัดๆเลยนายนาหลบตาและยิ้มอายๆ ไม่เป็นไรหรอกคะคุณหมอ แต่ดิฉันอยากให้คุณหมอเพิ่มยาก่อนนอนอีกเม็ดหนึ่งได้ไหมคะ <laughs> รับฟังเรื่องเล่าสนุกๆ ขำๆกันแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจทีมงานกันด้วยนะครับ
หลังจากเจ้าเปียก ลูกชายของแสนชัย ไปทำงานต่างจังหวัดอยู่นานหลายเดือน พอมีโอกาสกลับมาเยี่ยมบ้าน ก็ถือโอกาสมานั่งคุยปรับทุกข์ปรึกษาปัญหาหัวใจกับพอ พอครับ ผมคิดว่าผมแอบชอบคนคนหนึ่งครับ เจ้าเปียกเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงลังเล แสนชัยที่กำลังนั่งจิบชาร้อนอยู่ถึงกับชะงัก หันมามองหน้าลูกชาย ก่อนจะยกคิ้วขึ้นแล้วยิ้มบางๆ เอ่ยถามกลับ อืม แล้วเขาเป็นคนยังไงล่ะ ทำงานที่ไหน เจ้าเปียกยิ้มอายๆหน้าแดงขึ้นมานิด เขาเป็นคนหน้าตาดี นิสัยเรียบร้อย ขยันด้วยครับพ่อ เป็นรุ่นน้องที่ทำงานเข้ามาที่หลังผมประมาณหกเดือน แสนชัยได้ฟังก็ทำท่าครุ่นคิดอยู่พักใหญ่ ก่อนจะค่อยๆ วางถ้วยชาลง แล้วหันมาทำหน้าจริงจัง รุ่นน้องที่ทำงานเหรอ เอ็งไปเป็นทหารเกณฑ์นะไอ้เปียก ครับพ่อ ผมเป็นทหารเกณฑ์ผลัดหนึ่งครับ ส่วนน้องเขาเพิ่งเข้าผลัดที่สอง ครับ
<laughs> รับฟังเรื่องเล่าสนุกๆกันแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจทีมงานกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
จอยกับแสนชัยเป็นเพื่อนรักที่เติบโตมาด้วยกัน สิ่งที่ทั้งคู่รักเหมือนกันก็คือตะกร้อ วันไหนไม่ได้เตะ วันนั้นนอนไม่หลับเลยทีเดียว แต่แล้ววันหนึ่ง โชคร้ายก็มาเยือน แสนชัยประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตอย่างกระทันหัน จ่อยเสียใจมาก รีบไปร่วมงานศพทุกวันจนถึงวันเผา ก่อนกลับยังยืนมองโลงเพื่อนและพึมพำเบาๆว่า ไอ้ชัย เพื่อนรัก ถ้าเอ็งอยู่ข้างบนสุขหรือทุกข์ยังไง ก็มาเข้าฝันบอกข้าบ้างนะเพื่อน ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ แสนชัยก็โผล่มาเข้าฝันจริงๆ สีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส บอกว่า โห ไอ้จอย ที่นอนสบายชะมัดเลย บรรยากาศดี น่าอยู่กว่าเมืองมนุษย์เยอะ อาทิตย์หน้าจะมีแข่งกีฬาด้วย ข้าก็องค์ตะกร้อไว้แล้วนะ ที่สำคัญ ข้าลงชื่อให้เอ็งอยู่ทีมเดียวกับข้าด้วย จอยได้ยีก็ดีใจปนขนลุก เฮ้ย เอ็งยังไม่ลืมตะกร้อกับข้าเลยนะเพื่อนรัก แสนชัยยิ้มก่อนจะตบบ่าเบาๆ แล้วพูดทิ้งท้าย ใช่ ดีใจด้วยนะไอ้จอย เพราะว่าแข่งวันศุกร์หน้า เอ็งก็จะได้มาอยู่ทีมเดียวกับข้าแล้ว
<laughs> รับฟังเรื่องเล่าสนุกๆกันแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจทีมงานกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
วันหนึ่ง แสนชัยบังเอิญเดินทางไปพักรีสอร์ทกลางหุบเขา แต่พอไปถึงกลับพบว่า ห้องพักทุกห้องเต็มหมดแล้ว เหลือเพียงห้องเตียงเดี่ยวห้องเดียวเท่านั้น เขากำลังลังเลว่าจะเอายังไงดี ก็พลันได้เจอนายนา เพื่อนร่วมห้องเรียนเก่าสมัยมัธยม คนที่แสนชัยเคยแอบชอบเงียบๆมาตั้งแต่ครั้งนั้น นายนาเองก็ตกใจไม่น้อยที่ได้เจอกันโดยไม่คาดคิด ทั้งคู่ยืนคุยกันทอหายเก้อก่อนจะไปที่เคาน์เตอร์จองห้องพร้อมกัน แต่ปรากฏว่าห้องสุดท้ายมีแค่ห้องเดียวจริงๆ แสนชัยจึงเอ่ยพลางยิ้มสุภาพ งั้นเธอพักเถอะนายนา ฉันคงต้องไปหาที่อื่นนอน นายนาเหลือบมองออกไปนอกรีสอร์ทเห็นว่าค่ำมืดแล้ว รถโดยสารก็ไม่มี เธอจึงพูดขึ้นด้วยความเกรงใจปนเป็นห่วง ดึกขนาดนี้จะออกไปหาที่พักใหม่คงลำบากนะ เอาแบบนี้ก็แล้วกัน พักห้องเดียวกันก็ได้ แต่มีข้อแม้ ว่าแล้วนายนาก็หยิบหมอนข้างมาวางกั้นกลางเตียงทันที พร้อมกำชับ เส้นแบ่งเขตแดนนี้ ห้ามข้ามเด็ดขาด นายต้องสาบานนะ แสนชัยหัวเราะเบาๆ แล้วสาบานเสียงดังฟังชัด ครับ ผมจะไม่ข้ามแม้แต่ปลายผม คืนนั้นทั้งสองนอนร่วมเตียงเดียวกัน โดยมีหมอนข้างกั้นกลาง แสนชัยแม้ใจเต้นแรงอยู่ไม่น้อย แต่ก็เป็นสุภาพบุรุษ รักษาสัญญาอย่างเคร่งครัด ตลอดทั้งคืนไม่แม้แต่จะเอื้อมมือข้ามไปฝั่งของนายนา รุ่งเช้าหลังเก็บกระเป๋าเตรียมออกเดินทางต่อ นายนาถามขึ้นว่า แล้วนายจะไปไหนต่อหรอแสนชัย เขาชี้นิ้วไปยังภูเขาลูกใหญ่ข้างหน้า ดวงตาเปล่งประกาย ฉันตั้งใจจะไปพิชิตยอดเขาลูกนั้นน่ะ นายนามองตามก่อนส่ายหัวเบาๆ แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงกึ่งจริงกึ่งล้อ ฉันว่านาย อย่าเลยเธอ มันอันตรายนะ นายปีนไม่ไหวหรอก แสนชัยหัวเราะพลางแกล้งถาม ทำไมล่ะ หรือว่าเธอเป็นห่วงฉัน นายนายิ้มฝืนๆ ก่อนตอบหักมุมทันที เปล่า ก็แค่หมอนข้างใบเดียวเมื่อคืน นายยังปีนข้ามไม่ได้เลย ฉันว่านายคงปีนเขาลูกนั้นไม่ได้หรอก <laughs> รับฟังเรื่องเล่าสนุกขำๆกันแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พ่อแม่และลูกชายวัยสี่ขวบพากันไปเที่ยวทะเล เด็กชายตัวน้อย เต็มไปด้วยความสงสัย มองไปรอบๆ แล้วก็เห็นชายหญิงหลายคน ใส่ชุดว่ายน้ำนอนอาบแดด เด็กชายจึงหันไปถามแม่ว่า แม่ครับทำไมผู้หญิงแต่ละคนหน้าอกไม่เท่ากันเลยล่ะครับ คุณแม่หน้าเหวอไปแป๊บหนึ่งก่อนจะรีบหาคำอธิบาย อ๋อ หน้าอกของผู้หญิงก็เหมือนสมองนะลูก ยิ่งเล็กก็ยิ่งฉลาดน้อย ยิ่งโตมากก็ยิ่งฉลาดมาก เข้าใจไหม อ๋อ เข้าใจแล้วครับแม่ เด็กชายพยักหน้าเข้าใจ แล้วเจ้าตัวเล็กก็ถามต่อแบบไม่ทันให้แม่หายใจ แล้วทำไมอวัยวะเพศของผู้ชายไม่เข้ากันล่ะครับแม่ แม่ถึงกับหน้าแดงก่ำรีบตอบไปอย่างเขินๆ ก็คล้ายๆกันนั่นแหละลูก แต่ของผู้ชายนี่ตรงกันข้ามกับผู้หญิง ยิ่งเล็กก็ยิ่งฉลาดมาก แต่ถ้าใหญ่ความฉลาดก็ลดลงเรื่อยๆ เข้าใจไหม เด็กชายทำท่าคิดหนัก แล้วพยักหน้าแรงๆ เข้าใจแล้วครับแม่ แล้วจู่ๆเจ้าตัวเล็กก็หันไปมองพ่อที่กำลังนอนอาบแดดอยู่ใกล้ๆ พร้อมเอ่ยกับแม่ว่า แล้วทำไมเวลาพ่ออยู่กับแม่ ผมเห็นพ่อก็ดูฉลาดดี แต่เวลาพ่ออยู่ใกล้ผู้หญิงอื่น พ่อดูโง่ๆ โดยเฉพาะตอนอยู่กับน้าสวย น้องของแม่ พ่อดูโคตรโง่เลย <laughs> ฟังเรื่องเล่าสนุกสนุกขำๆกันแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หลังจากนายนากลับมาจากประชุมหมู่บ้าน แสนชัยที่นั่งคอยอยู่หน้าบ้านก็รีบถามขึ้นว่า เอิงไปประชุมตั้งนาน ผู้ใหญ่บ้านเขาเรียกประชุมเรื่องอะไรละวะ นายนาเห็นช่อง เลยแต่งเรื่องโกหกทันที อ๋อ ทางการเขามีนโยบายใหม่จ้ะ ว่าจะสนับสนุนให้เพิ่มจำนวนประชากร ครอบครัวไหนมีลูกเยอะๆ ก็จะได้เงินสวัสดิการมากขึ้น แสนชัยทำตาโต จริงเหรอ นายนาพยักหน้าหนักแน่น แล้วใส่ลูกเล่นเพิ่ม ยังไม่พอ เขายังบอกอีกว่าผู้ชายบ้านไหนที่ไม่ขยันทำการบ้านนะ จะโดนจับไปตัดน้องชายทิ้ง เขาเรียกว่าเชือดไก่ให้ลิงดู จะได้หันมาสนใจทำการบ้านจริงๆไงล่ะ พูดไม่ทันขาดคำ ก็มีตำรวจวิ่งไล่นักพนันผ่านมาเสียงดังโวยวาย นายนาเลยรีบชี้มือทำท่าเอาจริง นั่นไง เห็นไหม ประชุมเสร็จปุ๊บ เริ่มมาตรการเลยทันที แสนชัยถึงกับหน้าซีด ใจเต้นโครมโครม เพราะเพิ่งนึกได้ว่าตัวเองไม่ได้ทำการบ้านกับเมียมาหลายวันแล้ว เขารีบลุกพรวด คว้ามือนายนาแน่น แล้วลากเข้าบ้านทันที นายนาตกใจ แกล้งดึงมือ เอ้ย จะบ้าเหรอ นี่มันกลางวันแสกๆ ปล่อยแขนเลยนะ แต่แสนชัยพูดเสียงสั่นๆ อย่างกับชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย ไม่เป็นไรหรอกนะ ขอผ่าเที่ยงสักดอกเถอะ ไม่นั้นข้าไม่มีที่เยี่ยว แล้วเอ็งก็จะอดไปตลอดชาตินะ นายนาได้ยินก็แทบกลั้นขำไม่อยู่ ยกมุมปากยิ้มบางๆ <laughs> ก็ได้ก็ได้ สุดท้ายก็ยอมเดินตามเข้าไปในห้องนอน พลางคิดในใจ <laughs> แผนนี้จะได้ผลจริงๆด้วย ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านที่เรียกประชุม
<laughs> รับฟังเรื่องเล่าสนุกๆกันแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจทีมงานกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สมสวยกับสมศรีสองสาวรุ่นใหญ่บังเอิญมาเจอกันในร้านเสริมสวย นั่งรอทำผม เลยได้มีโอกาสคุยถามสารทุกข์สุขดิบกัน สมสวยชวนคุยขึ้นกลอน เออ เธอนี่โชคดีจริงนะ ผัวเลิกเหล้าได้ หันไปเข้าวัดสวดมนต์ ฟังธรรม สงบเรียบร้อย ต่างกับไอ้แก่ที่บ้านฉัน เมาหัวราน้ำทุกวัน กินแล้วก็นอนกรน สมศรีได้ฟังก็ยิ้มภูมิใจ พลางกระซิบเสียงเบาๆ จะให้ผัวเลิกเหล้าน่ะ มันก็มีวิธีนะ ง่ายๆเลย ถ้าอยากรู้ไหม สมสวยทำตาโต รีบขยับเก้าอี้เข้ามาใกล้ สนใจสิ บอกฉันหน่อยสิเธอ สมศรีหัวเราะเบาๆก่อนเฉลยเคล็ดลับ คือแบบนี้ ตอนแรกฉันขอร้องยังไงก็ไม่เลิก เลยยื่นข้อเสนอไปว่า ถ้ากินเบียร์หนึ่งขวด ต้องทำการบ้านหนึ่งที สมสวยฟังแล้วถึงกับพยักหน้าหงึกหงึกอืม วิธีนี้เข้าท่าดี และผลเป็นยังไงล่ะ สมศรีจึงเล่าต่อไปว่า แรกๆมันก็กินวันละขวด สองขวด พอหลังๆก็ลดลง เหลืออาทิตย์ละขวด แล้วพักหลังนี่ฉันเลยเปลี่ยนกติกาใหม่ เป็นเบียร์หนึ่งลัง ต่อการบ้านหนึ่งที สมสวยอ้าปากค้าง โอ้โห แล้วเขาว่ายังไง สมศรีส่ายหน้าทำหน้าเศร้า ตั้งแต่นั้นเขาไม่แตะเบียร์เลยสักหยด เมื่อวานฉันใจดี ซื้อเบียร์กระป๋องมาฝากหนึ่งกระป๋องไว้ในตู้เย็น ฉันเปิดตู้เย็นเมื่อเช้านี้ ยังอยู่เหมือนเดิมเลย เธอถอนหายใจพลางบ่นเบาๆ ฮ่าสงสัยคราวนี้ เขาจะเลิกเหล้าอย่างถาวรแล้วจริงๆ สมสวยได้ยินถึงกับกลั้นขำแทบไม่อยู่ พลางพูดแล้วหัวเราะออกมาดังๆคับร้าน นี่มันไม่ได้เลิกเพราะศีลธรรมนี่
<laughs> รับฟังเรื่องเล่าสนุกๆกันแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจทีมงานกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แจ๋ว ทำงานเป็นคนใช้ในบ้านคุณนายสมศรีมาหลายปี วันหนึ่งจึงรวบรวมความกล้า เดินเข้าไปขอขึ้นเงินเดือน คุณนายคะ หนูอยากขอขึ้นเงินเดือนค่ะ คุณนายสมศรีทำหน้านิ่ง อ้าว เอ็งจะให้ฉันขึ้นให้ทำไมล่ะ มีเหตุผลอะไรบ้าง ลองว่ามา แจ๋วเลยรีบตอบอย่างมั่นใจ ข้อแรก หนูทำกับข้าวอร่อยกว่าคุณนายค่ะ คุณนายสะดุ้งหน้าเกลียดฮึใครบอกเอ็ง แจ๋วตอบไปว่า ก็คุณผู้ชายสิคะ วันนั้นเขายังชมอยู่เลยว่ากับข้าวหนูอร่อยกว่าคุณนาย คุณนายถึงกับคิ้วกระตุก เออเออเออยอมก็ได้ คุณนายสมศรีจึงถามต่อไปว่า แล้วมีอะไรอีก แจ๋วได้ที ยิ้มกริ่ม แล้วก็ก้มมากระซิบข้างหูคุณนาย ก็เรื่องบนเตียง หนูก็เด็ดกว่าคุณนายค่ะ คุณนายสะดุ้งเฮือก หน้าแดงก่ำ ตาแทบถลน ว้าย อีบ้า เอ็งอย่าบอกนะ ว่าเรื่องนี้คุณผู้ชายก็เป็นคนบอก แจ๋วทำหน้าใสซื่อแล้วยิ้มมุมปาก ไม่ใช่หรอกค่ะคุณนาย พี่จ่อยคนขับรถเป็นคนบอกแจ๋วเองค่ะ คุณนายถึงกับหน้าซีดกว่ารอบแรก รีบคว้าแขนแจ๋วทันที โอ๊ย เอ็งจะเอาเท่าไหร่ก็บอกมันเลย แต่แกห้ามเอาเรื่องนี้ไปพูดให้ใครได้ยินเด็ดขาดนะเว้ย
<laughs> รับฟังเรื่องเล่าสนุกๆกันแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจทีมงานกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ